เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเกิดเหตุบุกโจมตีฐานปฏิบัติการนปพ.ที่สถานีรถไฟเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะทำให้ตำรวจชุดคุ้มครองสถานีรถไฟเจาะไอร้องบาดเจ็บ1 นาย เมื่อช่วงค่ำเกิดเหตุปาระเบิดแสวงเครื่องแบบไปป์บอมใส่ฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจนปพ.ที่
ลอยเบอร์
31 อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองสถานีรถไฟเจาะไอร้องและตั้งอยู่ที่ด้านข้างของสถานีรถไฟเจาะไอร้องหมู่ 1 ตำบลจวบแต่ระเบิดไปตกที่หลังคาสังกะสีฐาน 1 ลูกและระเบิดไม่ทำงานส่วนอีก1ลูกตกภายในฐานส่งผลทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บ1นายคือ10ตำรวจตรีอัคพลบัวจันทร์ซึ่งถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณหน้าท้องก่อนนำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
ลอยเบอร์
จากนั้นทหารและตำรวจภูธรเจาะไอร้องเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่กำลังยิงตอบโต้ใส่กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นระยะ และเมื่อเสียงปืนสงบลงจึงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก่อนกันพื้นที่จุดเกิดเหตุเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบในช่วงเช้า